ดีค่ะมื้อนี้พามาเบิงสวนพริกค่ะ สวนพริกของเฮาก็เริ่มออกดอกแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะต้นบักพริก เป็นหน่วยแล้วก็มีเด้อค่ะเด้อ จ้า นี่แหละค่ะ ผลผลิตบักเป็นบักพริกอันชี้ฟ้าเด้อค่ะนี่หางชี้ฟ้าค่ะ จ้าเพิ่นก็ขึ้นของเพิ่นล่ะค่ะ เป็นเดิมเป็นดอกเป็นหน่วยล่ะค่ะ <coughs> นี่ผลผลิตค่ะ มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะ จ้าพริกก็เริ่มออกดอกออกหน่วยล่ะค่ะ เป็นหน่วยเป็นดอกแล้วค่ะ ซุ้มนี่ก็เป็นดอกนี่ค่ะ เป็นดอกแล้วซุ้มนี่ก็กำลังงามเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสำหรับบักพริกสำหรับบักเขือเฮาก็ขึ้นแล้วเด้อค่ะเด้อบักเขือก็เป็นหน่วยแล้วค่ะอืมเป็นเป็นหน่วยแล้ว อืมอันนี้ก็ลงแปลงหอมอีกค่ะ ลงหอมแดงอีกนะคะ นี่ หอมแดงปลูกไว้กินค่ะใบบัวบกธรรมชาติเด้อค่ะนี่ นี่มะเขือเราเป็นหน่วยแล้วเด้อค่ะเด้อเป็นหน่วยแล้วนั่นเป็นเป็นหน่วยออกมาแล้วค่ะนั่นจ้านี่แหละค่ะ ผักสวนครัว ผักสวนครัวค่ะสำหรับพริกเขาค่ะ ขึ้นแล้วนี่ค่ะบักพริกก็ขึ้นแล้ว ผักนางตูเฮาก็อัน มันแก่ล่ะค่ะผักนางตู่เราก็หว่านใหม่อีกรอบล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้เห็นขึ้นอยู่ค่ะผักนางตู่นี่ อันนี้ก็มะเขือมะเขือเทศมะเขือเขือบ้านเฮาล่ะค่ะมะเขือเปรี้ยวนี่ล่ะค่ะจ้าปลูกใส่นำกันเนาะค่ะเนาะงามๆนี่ล่ะค่ะจ้านี่บักพริกเขาก็เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วจักหน่อยก็ได้ค่ะ นี่ นี่สำหรับอันผักที่เฮามาอันลงตอนหลังนี่ค่ะผักกาดเขียวปีนะคะ อันก็กำลังขึ้นอยู่ค่ะแต่มันบ่งามเลยค่ะ คือจั่งมันหมดฤดูของมันแล้วค่ะ มันเหมือนกับเขาหมดฤดูกาลของเขาแล้วค่ะจ้าแต่ว่าบักพริกเขาก็กำลังขึ้นค่ะนี่พริกพริกที่เอามาเหน็บไว้ตอนนั้นค่ะ ขึ้นแล้วนี่ ของคุณแม่ขึ้นแล้วเด้อค่ะเด้อบักพริกขึ้นแล้ว อืมนี่กำลังแตกอุ่มค่ะแม่นนะนี่อันนี้บักพริก อันนี้พริกใส่ส้มตำนะคะกำลังขึ้นนี่เพิ่นก็ผักอันนี้ผักอีตูเนาะค่ะผักนางตู่เฮาก็หว่านไปนำค่ะ แม่นให้เพิ่นเกิดใหม่อีกเพิ่นก็แก่ล่ะค่ะผักนางตู่จ้าอืมบักพริกก็กำลังขึ้นค่ะ มีแตงโมพร้อมเด้อค่ะ แตงโมก็ขึ้นนี่ผักนางตู่บักพริกอันนี้เผ็ดเผ็ดดีเด้อค่ะนี่ใส่ส้มตำกำลังขึ้นนะอันนี้ก็เอาไว้ค่ะ ผักเสี้ยนดองนะคะ เนี่ยเอาไว้ถ้าเอาแนวค่ะแม่นอืมค่ะนะบักเขือเขือบักเขือเทศเฮานี่แหละค่ะแม่นกำลังขึ้นนี่ค่ะพริกก็กำลังขึ้นสะระแหน่ก็สะระแหน่ก็งามงามค่ะสะระแหน่นี่จ้ามะละกอน้อยเฮาก็กำลังขึ้นค่ะมะละกอน้อยจ้าสำหรับมะเขือเราก็เป็นลูกแล้วนะคะ เป็นดอกเป็นลูกแล้วค่ะ เป็นหน่วยแล้วค่ะ เนี่ยมะเขือเฮาเป็นหน่วยแล้วค่ะ นี่เพิ่นก็สิประมาณนี้เด้อค่ะนี่ ประมาณนี้แหละค่ะ ลูกเขานี่ค่ะ นี่ เป็นบักเขือขาวเด้อค่ะ เด้อบักเขือขาวค่ะ ออกดอกดีอยู่ค่ะ ออกดอกดีอยู่พุ่นดอกเพิ่นค่ะ ดอกเพิ่นค่ะ จ้าเอามาให้รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะนู้นบางเนี่ยกำลังขึ้นพุ่นกำลังออกหน่วยอีกละพุ่นพุ่นค่ะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดี